ธาตุดิน คือคนที่เกิดปีพศที่ลงท้ายด้วยเลข1และ2เดือนกันยายน 2563 ดีพอสมควร ธาตุดินอ่อน คือคนที่เกิดปีพศที่ลงท้ายด้วยเลข1และต้องเกิดหลังวันตรุษจีน การทำงานดีมาก ทั้งชนะได้เปรียบและได้รับการสนับสนุน ทำให้ได้รับมอบหมายงานที่ต้องรับผิดชอบมากขึ้น เกิดความวิตกกังวลและอึดอัด การเงินดีและอาจจะได้รับเงินคืนจากลูกหนี้ มีกิจกรรมที่ทำให้ต้องใช้จ่าย ต้องรอบคอบไม่ก่อหนี้เพิ่ม สุขภาพต้องระวังอุบัติเหตุต่อกล้ามเนื้อ ครอบครัวมีโอกาสได้เดินทางไกลร่วมกัน บริจาคช่วยชีวิตโค กระบือ สุนัข จะทำให้ได้รับความเมตตาจากผู้ใหญ่ ธาตุดินภาชนะ คือคนที่เกิดปีพศที่ลงท้ายด้วยเลข2การงานสำเร็จและสามารถขยายงานได้ เหมาะที่จะเตรียมงานหรือวางแผนงาน จะได้รับการยอมรับและสำเร็จได้ดี การเงินเหมาะที่จะลงทุนเพื่อสร้างกำไรในอนาคต สุขภาพตั้งใจดูแลสุขภาพอีกครั้งจะกลับมาแข็งแรง ครอบครัวมีแต่ความเข้าใจกัน หาโอกาสทำกิจกรรมนอกบ้านทานข้าวกันบ้าง ท่องเที่ยวด้วยกัน ร่วมกันบริจาคสิ่งของช่วยน้ำท่วม จะเสริมภูมิคุ้มกันที่ดีให้กับครอบครัว